รักษาการผู้อำนวยการใหญ่ AOT ลงพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตรวจความพร้อมทุกมิติ รับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามนโยบายรองนายกรัฐมนตรี พิพัฒน์ เน้นย้ำความสะดวกปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้เดินทางและนักท่องเที่ยว วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นางสาวปวีณา จริยฐิติพงศ์ รักษาการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน AOT ลงพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ เพื่อตรวจความพร้อมด้านสิ่งอำนวยความสะดวก การให้บริการ และการรักษาความปลอดภัยภายในอาคารผู้โดยสารทั้งขาออกและขาเข้า เพื่อให้มั่นใจว่าผู้โดยสารจะได้รับความสะดวก และได้รับบริการอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในโอกาสนี้ นางสาวปวีณา จริยฐิติพงศ์ รักษาการผู้อำนวยการใหญ่ AOT ได้ตรวจความเรียบร้อยจุดให้บริการผู้โดยสารที่สำคัญ อาทิ เคาน์เตอร์เช็คอิน จุดตรวจค้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ โถงสายพานรับกระเป๋า และพื้นที่โถงผู้โดยสารขาเข้าและอื่นๆ พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และมอบนโยบายให้ทุกหน่วยงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยและยึดหลักการให้บริการด้วยหัวใจ Hospitality นางสาวปวีณาเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ AOT คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย คนต่อวัน จึงได้กำชับให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านทั้งนี้ ทราบว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ Airport Ambassador คอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำและสนับสนุนการใช้ระบบอัตโนมัติ อาทิ ซี ยู เอส เอส ซี ยู บี ดี และระบบพิสูจน์อัตลักษณ์ด้วยการสแกนใบหน้า ไบโอเมตริก เพื่อช่วยระบายผู้โดยสาร ลดความแออัด และเพิ่มความคล่องตัวในกระบวนการขาออก รวมถึงอำนวยความสะดวกผู้โดยสารขาเข้า ในการผ่านจุดตรวจหนังสือเดินทาง เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิ เพิ่มความถี่และความเข้มงวดในการตรวจตราพื้นที่ เฝ้าระวังผ่านระบบกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควบคู่กับการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานราชการ สายการบิน และผู้ประกอบการเพื่อให้การให้บริการเป็นไปอย่างราบรื่น และปลอดภัยสูงสุด การลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยครั้งนี้ สอดคล้องกับนโยบายของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่กำชับให้หน่วยงานด้านคมนาคม ดูแลการอำนวยความสะดวก และความปลอดภัยแก่ประชาชน และผู้เดินทางในช่วงเทศกาลสำคัญ สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว และสนับสนุนการท่องเที่ยวให้เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน นางสาวปวีณากล่าวทิ้งท้ายว่า AOT และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการรองรับการเดินทางของผู้โดยสาร เพื่อให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็วปลอดภัย และได้รับประสบการณ์การบริการที่อบอุ่น สอดคล้องกับแนวคิด World Class Hospitality พร้อมตอกย้ำบทบาทท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในฐานะประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก